อ่ะหนูพิธีกร
ได้ค่ะ
ไป ว่าไป
ถึงแล้ว
ยังแก้วบางเขาทุบทิ้งแตก
ยัง แต่
ใจ
ใจ มันแหลกเพราะน้ำมือเธอ
ฉันแหลกเพราะน้ำมือ
เป็นบทเพลงที่ไพเราะที่สุดเท่าที่เราได้มาเมืองจีนและได้ฟัง
ปวดช้ำ
จากเจ๊เองนะคะ
คำ
ตอนนี้เรามาที่เมืองอะไรนะคะ เราเมืองมาชื่อเมืองอะไร
เมืองอะไรอ่ะ
จูโจวหรือเปล่า
จูโจว
จูโจวนะคะ
ซูโจว
ซูโจวแล้วตอนนี้เราก็อยู่บนเรือแล้วอ่าแล้วเรากำลังจะไปเข้าไปที่หมู่บ้านอย่างที่โอปอได้บอกให้ฟังว่าจะไปชมหมู่บ้านที่มีเอ่อวัฒนธรรมที่เก่าแก่อยู่ ใช่แล้วลองดูสิ ตอนนี้เรากำลังร่องเรืออยู่
เขาเรียกหมู่บ้านร้อยปี
หมู่บ้านร้อยปีค่ะเก่าแก่มากๆ
ใช่
จะได้ไปเห็นคนจีนว่าชีวิตคนจีนที่เก่าแก่เนี่ยจะเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวมาถ่ายรูปก่อนค่ะ
น้องจ๋า โผล่หน้าค่ะโผล่หน้าค่ะหนู โผล่หน้าก่อนค่ะ
อุ้ยแสงสวยจังเลยอ่ะ
เออเก๋อ่ะ
ถ่ายพี่บ้างไงถ่าย
แสงสวยมากขอบอก
หนูด้วยเอาต่อต่อต่อนะคะ
โผล่อีกทีโผล่อีกที
ถึงไหนละ
กล้องพี่กล้อง
ก็ตอนนี้เรานั่งนั่งเรือกันมาหกคนแต่ละเรือแต่ละลำก็จะบรรทุกคนหกคนอ่าถ่ายรูปค่ะ
จะดูที่เลนนะคะหนูดูที่เลนนะคะหนูดูที่เลนค่ะหนูดูที่เลน
อ่ะมาใหม่
กดชัตเตอร์เล็กค่ะเออ
มองที่เลนส์
จ้า
อ่า
อัดเจ้า
ค่ะแล้วบรรยากาศตอนนี้ก็อากาศกำลังสบายๆเพราะว่าปอก็ใส่
โอ้ คุณถ่ายน้องถ่ายใช้ได้เลย
ใส่ข้างในมาเยอะเหมือนกันมีรองจอนข้างในด้วยนะคะทำให้แบบ อุ่นสบายพร้อมกับบรรยากาศที่เหมือนเปิดแอร์ตลอดเวลาแบบนี้ชิลจังเลย มา
เออไปหน้าลงหน้าเรือมั่งสวยเลิศ
ไปหน้าเรือเป็นแม่ยา
ก็บังเอิญมาสะดุดนิดหน่อย
เขาบอกให้ระวังเออนั่ง
เรือเอียงเรือ
น้องอายุ
ดีๆ
เอียง
เอ้ย
เรือเอียง
เราจะมาร้องเพลงให้ฟังกันนะคะ
นิดเดียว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 
อ๋อชื่อประเด็น ขอโทษนะคะ ฉัน คือผู้หญิง I'm sensitive
เอาเร็วอ่าเดี๋ยวช่วยประสาน
สวัสดี ฉัน
ฉัน
คือผู้หญิง I'm positive
เดี๋ยว
ผู้หญิงก็คือผู้หญิง I'm sensitive ผู้หญิงก็คือผู้หญิง I'm positive แหมได้มานั่งร้องเพลงอยู่ท่ามกลางเรือนะ ดูสวยๆยังไงก็ไม่รู้ Hi Hello เขาไม่สนใจนะ <laughs> อันนี้ระยะทางไกลปะคะ ยังไม่รู้แต่
ก็เดี๋ยวจะไปลงตรงท่าเรือเมื่อกี้แล้วเราก็ช้อปปิ้งอ่ะที่เขาบอกเรา
อ๋อ อัน
หนึ่ง
เพราะ
นี้เหมือนเราล่องเรือ
รอบใช่ไหมคะ
ใช่ครับไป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 ทางเรือทางหมู่บ้านที่เมื่อกี้เราผ่านมาแล้วก็เดินช้อปปิ้ง
ชมเมือง อืม
อ๋อหมายถึง
ค่ะดังที่บอกนั่นเลย
ไม่ย้อนแล้ว
ไม่ย้อนแล้วก็คือนั่งเรือ
ใช่ครับใช่ครับ
ชมสองข้างทางที่ดูเป็น เอ่อเก่าแก่สวยงามแบบ
พี่เปิ้ลลงเรือแล้วรอด้วยนะ
ก็ยังไง
เพราะเราไม่ย้อนกลับมาแล้วไง
ยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวไปช้อปปิ้งกันต่อด้วยถ้าไปถึงนะคะ
ลงเรือแล้วรอด้วย
โอเค
เดี๋ยวไปช้อปปิ้งกัน
ฮิว